เข้ามารบกวนกดหัวใจกดติดตามเคาะหน้าจอรัวๆเลยนะ
Making so much money. Can you please explain what's an N F T?
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าจะเป็นรูป ที่เราถ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายจากกล้อง GoPro เพราะ Action Cam แบบนี้นะครับ มันจะขายได้หรือไม่นะเชื่อนะครับว่างานเซลฟี่นะเซลฟี่ตัวเองนะตลอดตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะครับ สามารถที่จะทำเงินได้ต้อง สามสิบ กว่าล้านนะครับวัยรุ่นทำอุปกรณ์ครับชาวอินโดเขาก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองนะครับ ที่อยู่บนเก้าอี้เกมนะครับ มันน่าจะเป็นเกมเมอร์แหละ ครับตลอดระยะเวลาห้าปีนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี ยี่สิบสอง แล้วก็เพิ่งขายรูปภาพได้ประมาณ สามสิบ กว่าล้านนะครับ เพื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมาเพราะว่าทาง OpenSea นะครับ ค่าแก๊สก็จะแพงหน่อย เพราะว่าถ้าเราไปทาง solonart แบบนี้นะครับ ค่าแก๊สก็จะถูกกว่า หรืออาจจะฟรีเลยทีเดียว ก็เป็น case study นะ เป็นกรณีศึกษาที่แปลกใหม่ เพราะว่า หลายคนนะครับ perfect ก่อนถึงค่อยทำจะเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะนะครับมันไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วครับ ก็คือ นะครับ มันเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไปไปเห็นนะครับ ที่ว่าพวกไอ้ Yacht Club อะไรเนี่ย พวกไอ้ลิงเบื่อหรือว่าจะเป็น CryptoPunk นะครับ คนนี้นะ ส่วนมากเขาก็จะ แบบเป็นแนวคือไงฮะ เป็นแนว คือ perfect นะฮะ ก็คือเป็นรูปโอ้โห มันต้องเนียบนะ มันต้องเจ๋งอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรอความ perfect อ่าแต่นี่ไม่ต้องเลยครับไอ้นี่มาแปลกแหวกแนวเลยครับ เป็น ไอเดียเจ๋งเป้งเลยครับ ก็คือ ถ่ายเซลฟี่ตัวเองนั่นแหละครับ แล้วก็ทำแบบว่าเป็นรูปภาพเคลื่อนไหวแบบอ่าพวก อ่าลิงเบื่อหรือว่าพวกไอ้ CryptoPunk แบบนี้นะครับ นั่นก็ขายได้เหมือนกันนะไม่น่าเชื่อเลย ผมไม่แน่ใจเป็นภาพพวกไอ้แนว abstract อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีมีคนลองขายอยู่เหมือนกันเพื่อนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ลองแสดงความคิดเห็นกัน ผมช่างกรนะครับ สอนทำกล้องกบสอนซ่อมกล้อง GoPro แต่ว่าวันนี้ จี เอช โอ นะครับซารี่นะครับคล้ายๆก็อดซิลล่าอะไรไปเนี่ยเก้าอี้เกมเมอร์เห็นไหมนะ พวกที่พวกยูทูบเบอร์อะไร TikToker อะไรเขาชอบใช้กันนะเขาก็ถ่ายอยู่แค่ตรงนี้เลยครับ แค่หน้า คอมพิวเตอร์หน้าโน้ตบุ๊กก็ทำรูปให้ใครเหมือนเอ่อลิงเบื่อหรือว่าพวกรูปภาพแบบเคลื่อนไหวให้ไวๆนะครับ พวก CryptoPunk อะไรเขาทำกัน solsea เป็นแพลตฟอร์มขาย nft นะครับ ที่มันเป็นของ solonart นะครับ ซึ่งมันมีค่าแก๊สที่ถูกมากถึงฟรีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้น้องใหม่ ไฟแดงนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็จะมี solonart ไอตัวนี้ก็คือจะจะเป็นแนวขายอย่างเดียว solsea ก็คือ เขาจะขายพวกรูปภาพ nft แล้วก็เป็นรายย่อย อันนี้คือสำหรับรายย่อยครับโซ solsea มันไม่ มันไม่สามารถมิ้นได้ มันมัน Marketplace ขายอย่างเดียวนะครับ solonart dot io ตัวนี้นะครับสามารถมิ้นได้ แล้วก็ฟรีแก๊สนะครับ ค่าแก๊สฟรี ช่วงเวลาก็ฟรี บางช่วงเวลาก็แค่นิดหน่อยครับ แต่เป็น wallet ก็ไม่สามารถเชื่อม MetaMask ได้นะครับ ก็เชื่อมได้แค่ Solflare นะครับ Phantom Clover Sollet Slope แล้วก็ More X More Marsh Wallet นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่สามารถเชื่อม MetaMask ของ อี ที เอช Ethereum ได้ อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่ครับพี่เพื่อนฝรั่งคนแนะนำมาตัวเด็ดล่าสุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูแป๊บ Bruno นะครับ เขาแนะนำมา เขาบอกว่า OpenSea is good for small N F T collection นะครับ แล้วก็ Singles and solonart is the great for larger collection นะครับ Magic Eden ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะ magic eden dot io นะครับ N F T Marketplace เริ่มต้น solsea แล้วมา solonart ไหมว่ามันเป็นตัว main หลักตัวกลางแล้วก็ล่าสุดจะเป็นอ่า Magic Eden เดี๋ยวมันมีตัวนี้นะมันที่มันเลียนแบบไอมันเอาอ่า CryptoPunk นะครับกับไอตัวแอปบอยัดขับ หรือว่าลิงเบือนะมาผสมกันแต่นั่นมันมันเป็นแอปมันเขียนว่าแอปพังนะแอปพังผมผมหาเจอนี่ไงครับผมแอปพังเลยฮะนี่ผสมผสานกันเป็นลูกครึ่งเลยฮะลูกครึ่งระหว่างแอปบอยัดขับกับ CryptoPunk นะมาพบกันครึ่งทางนี่ครับตัวนี้ตัวนี้ก็กำลังคิดว่าใช้ได้แล้วกำลังมาแรงตัวนี้ เป็นลูกผสมนะฮะแล้วก็จะเป็นแบบแนวแบบพิกเซล แล้วก็เป็นเป็นเป็นลิง แล้วก็มีสีสัน แล้วก็มีพวก accessory ตกแต่งนะหมวกแว่นตา อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มีเสื้อผ้าอะไรใส่คือคือรูปร่างหน้าตาเป็นเป็นลิงเบือนะครับ แต่ว่าเป็นเอ่อพิกเซลเป็นแนวพิกเซลแบบแบบ CryptoPunk หนึ่งโซนนะ เริ่มเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสามห้า โซนเหมือนถ้าเป็นทาง OpenSea เขาจะเป็น อี ที เอช ใช่ไหมอันนี้จะขายเป็นโซนนะเวลาเรามาแลกเงินเราก็จะต้องแลกเป็นเป็นเหรียญโซนก่อน SOL แจมครับตัวนี้ แนะนำแล้วตัวนี้แอปพัง Z ตัว ถ้ามีเงินเหลือๆเพื่อนๆลงทุนได้แต่เราลองลองคลิกสักตัวนะสมมติเป็นตัวใส่สูทนะตัวใส่สูทตัวนี้เป็นยังไง ศูนย์จุดห้า โซนนะนะมันมันก็จะเขียนไอให้ connect wallet ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเป็น about Punk นะครับว่าแอป Punk คือ collection ของ ห้าพันห้าร้อย random generate pixel nft on Solana blockchain นะครับ inspire by ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bored Ape Yacht Club และก็ CryptoPunks มาผสมรวมกันพบกันครึ่งทางนะครับ แล้วก็ unique and uh, come with different different shades and attribute attributes varying in rarity นะ สี่สิบ Legendary with Bitcoin และก็ Solana logo อ่าตัวนี้มันก็บอกว่า background เป็นอะไรเป็น blue เป็น beige เป็นแฟชั่นก็มาศึกษาเรียนร่วมกันถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาแสดงความเห็นนะเห็นแย้งอะไรศิลปะนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับเพื่อนก็สามารถที่จะเห็นต่างเห็นแย้งได้นะครับวัยรุ่นอินโดนะก็เขาก็สามารถสร้างรายได้นะครับ จากการเซลฟี่ตัวเองนะฮะบนเก้าอี้เกมเมอร์นี่เองนะในตลอดเวลา ห้า ปีนะครับ ห้า ปีก็สามารถมามิ้นเป็น nft บน OpenSea dot io แล้วก็ทำเงินได้ตั้ง สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นี่ระยะเวลาแค่ สอง วันนะฮะหนึ่งประเด็นเป็นประเด็นฮอตประเด็นร้อนบนทางโซเชียลแล้วก็ทาง TikTok ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับช่างกรสอนซ่อม GoPro นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปสอนซ่อม GoPro มาแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการเกี่ยวกับรูปภาพนะครับในการเขาก็ถ่ายสมัยนี้ครับก็ nft ก็สามารถที่จะถ่ายจากกล้อง GoPro ถ่ายจากมือถือนะครับ จากอุปกรณ์ที่เพื่อนมีครับไม่ต้องอรอที่จะ perfect นะครับเพื่อนไม่ต้องรอ perfect แล้วค่อยทำนะครับอะไรที่ทำได้พร้อมอะไรก็ทำไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปบทสรุปสำคัญนะครับที่เราได้จากเคสกรณีศึกษานี้นะ